หมากพวกนี้ฮะ คือมัน โตกระหอกเนาะน่าจะบ่แม่นหนูไว้ เนาะแต่บ่แน่แม่นโตกระเล่นโตกระเตะหรือว่า ตัวหอกใหญ่เนาะ ก็กินดูๆอยู่แถวนี้นะเดี๋ยว เขาก็สิลอง ซุ่มๆอยู่แถวนี้ให้ค่ำตอนนี้ก็สี่โมงปลายละ หาใกล้ห้าโมงละว่าสิมี ตัวหอกมากินหรือบ่เด้อ แล้วเจอกันอยู่ในคลิปเนาะสำหรับคืนนี้ ตัวหอกฮะ โดนเติบนะได้ยิงเท่านึง ยิงหอกตัวนึงตกฮะ กำลังไปซอก โอ้เห็นละ โอ้ตัวใหญ่มากเลย ตัวทองแดงด้วยตัวนี้ ตัวนี้มัน ใหญ่กว่าตัวยิงนัดทำอิฐนะฮะ แต่ว่าน่าเสียดายนะ ป่าสูงแล้วทางลุ่มมันมืดแห้งนะ ใส่กล้องไปบ่เห็นเลย ได้เฮ็ดให้ ไทยบ่ได้ให้เบิ่งนะ